โอ้โห นี่ <laughs> เขียดโม่
เขียดน้อย
ร้อยได้สามเมื่อแล้ว เก็บดอกแค่จ้ะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า
แม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้า
สวัสดีค่ะ
เอาทักทายสิจ้าสบายดีป่ะ
สบายดีป่าลุง
โอ้งามแท้ดิ จักมาได้ยินหรือบ่พี่น้องลมแห้งแห้ง ดอกแค่ก็มีแต่แต่แมงอันนี้กินเบิดเลย
ป่าลุง ป่าลุงไปเห็นงู
เห็นงูหยัง
งูเห่า
โตส่ำใด
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ชอบมี
<laughs> สำแขนเลย
อืม
เก็บไปฝากเขาเจ้าบ่พี่น้อง ผู้บ่มีก็อยากผู้มีคืออั่นเฮานี่ก็บ่อยาก
อู้ อู้
คนนี่ก็แนวนี้แหละเนาะ
โอ้
อันใดมีแล้วก็บ่อยาก
แม่
แต่บ่มีก็ไปหาขอหมู่คือกัน
แม่
ฮะ <laughs> เดี๋ยวมาสิลูกอะ จับมาเน็ตซี่ตากล้องก็ โอ้ยมาเบิ่งใกล้ๆงามกระดอก
นี่
นี่
อื
งามกระดอก
ม แม่ตัวนี้คือต่ำ
เห็นอยู่
อืม
แท้
เออตัวต่ำก็ร้อยเก็บถูกล่ะสิเอาแต่ดอกจูบมันเนาะมื้อนี้บ่เอาดอกบาน ดอกบานเอาเมื่อแล้วมันซ้ำเบิด
แม่เป็นยังดอกบาน มันมันมันคือจะ
เพื่อเพื่อสิเมื่อฮอด
นี่
โอ้
ดอกบานดอกบานแบบนี้ แบบนี้
<laughs> ใช้แป๊บนึง
นี่
บ่อันนั้นจุ่มลูก
ดอกบานมันคืออะไร
แล้วอย่าเข้าไปบอนหกเลยเด้อลูกอย่างูเด้อ
อันนี้เราหก
อืม พักก่อนก็ได้ถ่ายเป็นมุมเป็นมุมเป็น
ไม่เอาก็ได้
เอามาได้
เอาได้ด้วยนะ
ภาษา
แม่ขันยังมากัดมาสิบานบอก แม่เมื่อกี้นี้ได้เอาตัวตัวมันนี้ห้อยห้อย
ทั้งไว้แล้วเนี่ย
ห้อยกัดใส่เลยดิ
ปลา เนาะพี่น้อง กับซ้ำนี่
แม่
แต่สาวซื่นบ่เคยกินเนาะ เพราะว่ามันอยากออกขมๆหน่อยหนึ่ง บ่มาก ก็เลยบ่รู้ว่า
แล้วก็บ่
ส่ำใดมันแซ่บ
แล้วก็บ่มักคือกันมันขมขม
เอาอยู่บ่ส่ำนี่
อืม เอาโลด
กินบ่ ข้อยสินึ่งให้กินกับป่นกบ
กินก็กิน
ป่นกบเนาะ
อืม ไม่ใช่ดอกให้ปลาลงเบิ่ง งามๆเลย
พอต้นก็เว้าดังๆแน่ เอาดูเนาะ ดอกบานมันเราก็กินเอง
อืม
ดอกจุมันจะให้เขาเจ้า โอ๊ย
อ้าว <chuckles>
พาลิเกอร์ อ้าว แล้วทำไม มันสูงจังเลยล่ะ
ให้หนูยิ้มหนูแย้มขึ้นบ่ อีร้อยขึ้นไหม
เดี๋ยววันนี้ขึ้นได้
อุ้ยหมากซ้ำนี้ก็แซ่บแล้วนี่ เนี่ยไปลวกเดี๋ยว
อืม
หมากอ่อนมั้ง แซ่บคือกันพี่น้อง
เอ๊ะมึงน่ะก็ตั้งคือกันน่ะ
แต่หมากมันนี่ก็ขึ้นกิน มันคือถั่วเนาะเวลาไปลวก อ่ะลูกหล่ะ อ้าวมาเฮือน
เอ๊ะยังยังร้อย
เดี๋ยวหมากแก่มันเมื่อบ้านอยู่บ้านห้วยม่วง ถ้าบ่กินกับผู้อื่นเก็บกินเนาะ ก็ได้บุญไปนำ
ดอกไม้อิหยังคืองามแท้นี่เนาะ
ดอกหญ้า ดอกหางม้าจอกหรือหางม้าโยนี่ล่ะ โดย เออตามกันเก็บหาแม่ลูกล่ะ โอ้ยมีแต่แม่ไงมาพาดมันเสียหายเด้อ
อีด้า
ด้าเฮ็ดหยังด้า อุ้ยคือหางอีด้าเลยลูก
เออ
เอ๊ะอย่าอย่าอันนี้นะ
อย่ามาใกล้ๆนะสิมาสิลูก
แม่คือบอกเก็บสนะนำน่ะ
เออเก็บ
อ้าว
พอก่อนก็ได้มันสิยาว ปิดลงมาแบบเป็นง่าเป็นง่าพี่น้อง แล้วก็มาปิดเนาะสะใจก็อยากบักลงไปต้นพุ่นแหล้วเนาะ แต่เอาไว้ให้หมู่มาเก็บกิน เมื่อบ้านก็พี่น้องไปกลับบ้านห้วยม่วงก่อนเพราะว่าอยู่มันก็บ่มีแนวเฮ็ดเลยเด้แล้วไร่แล้วนาแล้วมาหาเปิดร้านปิ้งย่างถ้าซื้อซอยเซาซื่นแหน่เด้อจ้าถ้าอุดหนุนแหน่เด้อทุกคน สิลองเบิ่งเนาะ ได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันใหม่ ขายกว่าอยู่ซื่อๆเราได้ขายแล้วก็ได้ถ่ายคลิปนำเนาะ
ลอยเฮ็ดหยัง
เต็งกับนอน
กับนอนใช้นอนให้ ไส น้อยน้อยนั่นน่ะ
อืม
<laughs> งัวไผนี่น่ะ
หน่วยอีลอย
มันสิพากันไปไสวะ
ตัวสารมาน้ำหลัง
<laughs>
หน่วยอีลอยตัวหนันมาน้ำหลัง
บ่มีซั้นบ่ เอ้า
อ๋อข้อยก็ยังว่าบ่มี มีแต่กระปู
ลอยท่าไผ
หาแม่
ท่าแม่ชื่นขุด
โอ้น้อย แต่พอแย่ลงไปบ่ได้เป็นน้ำเลยเดี๋ยวขุดสองบาทก็ถึง
อืม ตื้นเนาะ
มันโห่น้อยๆนึงกระสมกระโตมัน ตัวแรกแหกมันพี่น้องเอ้ย
จะสิฮอดเรือนแหกมานก็ได้เลาะขึ้นมานะ <laughs>
มันบ่มีแต่เนาะเขาเจ้าขุดลักเมื่อวานนี่ตอนแรกเขาลงไปลักซื่อๆได้สิบกว่าตัวเว้ยเขาเจ้า
อืม
ขุดไปได้ตื้มสองสามตัวก็เอาเนาะเอาออกไปให้ย่า กับตัวเมื่อวานนี่ เขาเจ้าบ่เปิดหูไว้ คนเบิ่งพี่น้องมีบ่มีกับคน มันสิฮอดเฮือนแล้ว ไร่สุดท้ายแล้วเพราะว่าไร่เทิงมันบ่มีรู อีปู
<laughs> นี่หูหนึ่งขึ้น
เรื่องเรือไปอีปู น้ำมันก็
อืม หูบ่ทันเปิด
หูบ่ทันเปิด
นี่มันเปิดแล้ว <laughs> ก็บ่รู้
อืมอันหูบ่ทันเปิดมันก็ปิดแต่ว่า
เด้นี่ คืออยู่ได้นี่นะ กบบ่
จ้ำคือบ่เป็นน้ำค่ะ คนบ่ก็ บ่มีกบก็เอาอีปูนี่ล่ะพี่น้อง อ้อมอีปูก็แซ่บคือกัน
เลิกอยู่บ่
บ่เลิกดอกแค่นี้ ว้าว มาเบิ่งมาเบิ่งมันสิออกมาเร็วๆๆๆเร็วมันกำลังหย่อนนี่ นี่แม่นอลีมันคือบ่เป็นน้ำซะเนาะแน่ลงน่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เออแย่ลงบ่ได้เป็นน้ำใด คันบ่ก้นเบิ่งเนาะ
อืม
เออแบบนี้สิก้นคู่หูโลดเอาขึ้นมาติล่ะ
ตัวใหญ่เติบบ่
จักมันหูน้อยมันขับ ซ้ำเก่า
อืม ว้าว
นี่โอ้ยมันหูหอดบ่พอดีมันเนาะ เออก้นมันอยู่ทางลุ่มซุพ่อมันจึงบ่เหี่ยวเพราะแย่ถือหัวมัน
เออ มันเอาหัวขึ้นมา <laughs> มันฉลาด
<laughs> มันหูบ่ใหญ่เด้มันเหี่ยวออกแล้วนี่ นี่ ตัวที่สอง มีสื่อ
หึ
มีอีก มีอีกนี่เบิ่งแนะนำป้าโถ อย่าเผาผักเด้อพี่มาเถอะพี่
ข้อยพักแล้วเดะเทื่อหนึ่ง ข้อยก็เดี๋ยวจะสิหยุด
เอามา มีอีกพี่น้องมาถาเบิ่งตัวที่สอง
มันแม่นอยู่บ่
แม่นมัน มันเต้นสูงใหม่ค่อย แม่นแท้ๆว่าคอยว่ามันเต้นสูงใหม่ค่อยนะคือว่าปล่อยขี้ดินบ่
คิด คิดว่าบ่
นั่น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 
โอ้ มันซ้อนกันอยู่เนาะ
โตนี้มันกำลังลงมันยังบ่ทันทันลงหอดก้นหูซ้ำแล้วก็ลงหอดครึ่งเดียว นี่ นี่
อื้อหือ น้ำมันอยู่ทางลุ่มพู้น
อ้าวอ้าว
อื้อหือ
<laughs> โอ้หูละสองพี่น้องเอาขึ้นมา นี่ ตัวที่สองของหูนี่ ไปหกดู
อืม มันมัน
หมานคักตัวที่สามเนาะตัวที่สามว้าวหูเดียวได้สองคิดว่าสิบ่ได้จักโตแล้วได้มื้อนี้ใช่แล้วข่อยยังแหย่เบิ่งยังแต่กระปูเบิ่ง
มันคือซ้อนกันกับปูเนาะ
เอ้าเขาฮู้กระปูเนาะปูมัน
อืมแล้วมัน มันลงไปอยู่
อยากได้กระปูได้ใช่พี่ทันโอ้โอ้นี่
เขียดน้อย
เขียดโม่อีร้อยได้สามเมื่อแล้ว
<laughs>
อย่าฮอก
เบิดบ่ โอ้ ออกสองสามตัวพู้นเนาะ
สอง อืมตัวหนึ่ง
มันก็คักแล้วแบบนี้นะ
ตัวหนึ่งมันหย่อนก้นข่อย
<laughs>
นี่ตัวที่สามเขียดโม่
มันคืออยู่กันแบบนี้วะ
ขันเขียดนะมันซ่อนกันหลายหมดแล้วแม่นบ่เบิดละหาจะต้องหาหูแบบบ่มีอิหยังอัดแม่นี่ก็บรรยากาศแม่ดอกคนอย่างเดียว
คิดว่า ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
<coughs> นี่ ตัวนี้เด้นี่แง่มึงดู
โอ้ยหูตันเลย
นี่ได้ซะ
ก้นเอากระปูก้นพี่น้องดินแก่นแก่นมันเป็นหน้าให้รถดุดเด้ดินมันเลยแก่น
คือเลิกแท้กับปูก็ได้
ก็บ่ได้เลิกดอกมันแก่นเสียงลอยเอิ้น
อืม
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งกบเฮาพี่น้องต้องใส่อีปูนี่ได้กบสามโตแล้วก็เขียด
อืม อืม
ก็ได้อยู่เนาะก้นเอาในหน้าให้เดียวได้นี่ ดอกแคก็ได้กระตาหนึ่งโอ้เหี่ยวเลย โอเคจ้าทุกคนคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ครูทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า ก่อนเมื่อก็ยังสิออกไปแวะหลิ้นนำสาววันอยู่พี่น้องบ่ได้เห็นกันทิศสองทิศแล้วมั้งเนาะสองทิศแล้ว
อืม
โอเคจ้าทุกคนพ้อกันคลิปหน้าจ้า